เฮ้ยพี่โย
ฮะ
ดูนั่นสิมีคนฉี่ใส่หลังรถพี่อะ ไอ
เดี๋ยวคุณฟ้า ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเรียกเขาหรอก ปล่อยเขาไปเถอะ
พี่โย นี่มันกลางวันแสกๆแท้ๆเลยนะ ดูสิมันทำเรื่องน่าอับอายขนาดเนี้ยพี่จะปล่อยมันไปง่ายแบบนี้เหรอ
เฮ้ยนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะฉี่ใส่รถเขาแล้วจะเดินหนีไปดื้อๆแบบนี้เหรอไอ
เดี๋ยว ไม่เป็นไร พี่ไม่ถือหรอก
นี่ พี่ใช่ผู้ชายจริงปะเนี่ย เขาฉี่ใส่รถพี่นะพี่จะปล่อยเขาไปแบบนี้เหรอ เฮ้ย ปกติแล้ว รถเป็นของรักของหวงของผู้ชายไม่ใช่เหรอ แต่นี่ดูพี่ไม่เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรเลย เฮ้ยพี่ทำอะไรสักอย่างสิ
นั่นน่ะสิพี่โย อย่าปล่อยมันไปนะฉันไม่ยอมอ่ะ เอ้า พี่โย
อี ดูสิน่าขยะแขยงแค่ไหนเนี่ย
นี่ พวกเธอสองคน ดูเขาสิ เมาซะขนาดนั้น ขนาดเดินยังแทบจะไม่ไหวเลยจะเรียกเขาให้กลับมาเพื่ออะไร
พี่โย แต่ว่าคนแบบเนี้ยมันเป็นขยะสังคมนะเมาก็ควรจะนอนอยู่ที่บ้านหรือเปล่าแต่นี่เมาแล้วออกมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ยนะ โคตรแย่เลย
ใช่
นี่เจ๊บคุณฟ้า ถ้าชีวิตคนเรามันเรียบง่ายอย่างที่เราต้องการ เขาคงไม่ปล่อยให้ตัวเองมันตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรอก ไปขึ้นรถเถอะ
ไปไหนคะ พี่ทนมันได้ แต่ฉันทนเห็นมันทำแบบนี้ต่อหน้าฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันไม่สนใจหรอกว่าชีวิตมันจะเจอปัญหาหาเหวอะไรมาฉันจะไม่ยอมให้คนแบบนี้ยืนอยู่ในสังคมนี้หรอก
ใช่
แล้วเธอจะทำยังไง
ก็แจ้งตำรวจจับมันเลยสิคะ หรือไม่อย่างนั้น ฉันก็จะสั่งสอนมัน ให้มันรู้ซะบ้างว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ใช่
แล้วถ้าพี่ปฏิเสธแล้วเธอจะทำยังไง
ก็อย่างน้อยก็ต้องให้มันมาขอโทษเราสิใช่ไหม
ใช่
โอเคได้ขอโทษ ขอโทษแล้วยังไงต่อ
ก็ให้มันมาล้างรถสิ
ล้างรถเสร็จแล้วยังไง
ก็กลับบ้านไง
กลับบ้านแล้วยังมีความสุขไหม
นี่พี่บ้าไปหรือเปล่าพี่ถามอะไรเยอะแยะเนี่ยไปเรียกมันกลับมาเลยนะ
นี่ จากที่พี่ฟังเธอสองคนพูดนะ มันไม่มีผลดีอะไรเลย ตามจริงพี่ก็ควรที่จะเรียกเขากลับมาให้มาขอโทษพี่ หรือว่าสั่งสอนเขา แต่ดูเขาสิเมาซะขนาดนั้นจะคุยรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรียกเขากลับมา เขาจะฟังที่เราพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่หนำซ้ำ ถ้าเขาลงไม้ลงมือกับเราล่ะ ผลที่ตามมาจะเป็นยังไงเธอเคยคิดบ้างไหม นี่ขนาดพี่ยังไม่พูดถึงเรื่องแพ้ชนะนะ พี่ก็รู้ผลลัพธ์แล้ว คนที่แพ้ก็ต้องเข้าโรงพยาบาล ส่วนคนที่ชนะ ก็ต้องติดคุกติดตาราง พวกเธออยากจะได้ผลลัพธ์แบบไหนล่ะ
ก็ ไม่อยากได้ทั้งสองอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ ไม่มีใครอยากจะให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรอก เขาเมาซะขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เป็นคนขี้เมา เขาก็อาจจะเจอปัญหาในชีวิตไม่น้อยเลยทีเดียว ชีวิตคนเราอ่ะมันไม่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบหรอกนะแต่เราก็ต้องสู้
นั่นสิเนาะ ที่พี่โยพูดมา มันก็คือความจริง ที่เราทุกคนต้องเจอในชีวิตประจำวัน ฉันเอง ก็อยากจะเมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อที่จะได้ลืม และปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุข พอเริ่มวันใหม่ ค่อยตื่นขึ้นมาสู้อีกครั้ง
ใช่เราก็ต้องสู้ สังคมทุกวันนี้ ปัญหามันเยอะ คนก็จะหงุดหงิดง่าย ถ้าเราไม่ใช้สติดีๆเราก็จะนำปัญหามากมายเข้ามาหาตัวเอง ดังนั้น เราไม่ควรที่จะใช้อารมณ์อยู่เหนือทุกสิ่ง เราควรที่จะคิดไตร่ตรอง และใช้เหตุผลแก้ไขปัญหานั้นๆ
อืม จริงด้วยอ่ะ งั้นเราปล่อยเขาไปเถอะเนาะ
แต่เธอสองคนรอพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ แค่น้ำขวดเดียว แก้ไขปัญหาได้แล้ว นี่ ที่จริงแล้วปัญหา มันไม่อยากเข้ามาหาเราหรอก แต่คนเรามากกว่ามักจะนำตัวเองเข้าไปหาปัญหา จิ๊บ อิงฟ้า จำไว้นะ ถ้าวันหนึ่งเรามีเรื่องบาดหมางกับใคร เราก็แค่ถอยกันคนละก้าว เรื่องก็จบแล้ว ถ้าทุกคนทำได้ สังคมทุกวันนี้จะน่าอยู่ขึ้นกว่านี้อีกเยอะ และไม่จำเป็นต้องไปสอนใครหรอก เริ่มที่ตัวเรานี่แหละ เข้าใจไหม ไปกลับบ้านได้แล้ว